สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับกลับมาพบกับครูโด่งอีกครั้งหนึ่งในช่องครูโด่งCoinนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ให้เกียรติเข้ามารับชมทั้งครูโด่งCoinและครูโด่งChannelซึ่งเป็นกำลังใจให้กับครูโด่งในการทำคลิปวิดีโอดีๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆและที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่องยังไงกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญอีกหนึ่งชนิดนะครับก็คือเหรียญ5บาท ที่มีลักษณะก็คือจะเป็นลักษณะขอบกลมนะครับก็คือเหรียญนี้ลักษณะขอบกลมซึ่งเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาสอบถามค่อนข้างเยอะนะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ย ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญลักษณะกลมแบบนี้เดี๋ยววันนี้ครูโด่งก็จะทำคลิปมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับ เหรียญปกตินะครับที่เป็นเหรียญปกติก็คือจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือขอบก็จะเป็นลักษณะของเฟืองหยาบนะครับเฟืองหยาบโดยรอบเหรียญ นี่ครับนี่คือเหรียญที่ครูโด่งนำมาเป็นตัวอย่างนะครับทีนี้มาดูเหรียญที่ผิดปกตินะครับก็คือเหรียญนี้ นี่คือเหรียญผิดปกติจะเห็นว่าขอบนี่ลักษณะกลมมนเลยนะครับทั้งสองด้านแล้วก็จะมีออกขอบออกมาซึ่งเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูโด่งขออนุญาตจะไม่บอกนะครับว่าเกิดจากอะไรเพราะว่า ถ้าเหรียญนี้อยู่ในมือคนที่มีก็จะบอกว่าเป็นเหรียญ error coin ที่มาจาก ผิดพลาด ของโรงกษาปณ์นะครับแต่ว่าครูโด่งไปดูมาแล้วโอกาสผิดพลาดลักษณะนี้ค่อนข้างน้อย ทีนี้ก็คงจะไม่บอกนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรจะมีคนใช้ค้อนทุบหรือจากเครื่องซักผ้านะครับแต่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆสอบถามมาค่อนข้างเยอะว่าราคาเท่าไหร่ ทีนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเรื่องราคานะครับสำหรับเหรียญกลมแบบนี้นะครับเหรียญกลมแบบนี้ที่ครูโด่งเห็นอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเบื้องต้น ยังไม่มีราคาซื้อขายให้เห็นเลยนะครับเห็นก็มีประกาศขายอยู่บ้างแต่ว่าการรับซื้อยังไม่มีในกลุ่มก็บอกว่าเกิดจากความผิดปกติของการ หรือว่าชำรุดนะครับบางคนก็บอกว่าผิดพลาดจากโรงกษาปณ์ก็คงจะไม่ระบุหรืออะไรมากมายลักษณะนั้นแต่เหรียญนี้นะครับยังไม่มีราคาซื้อขายกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าใจแล้วก็ทราบข้อมูลที่เป็นจริงด้วยถ้าเกิดมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะครับถูกมาทาบทามว่าให้ซื้อเหรียญแบบนี้200 300 500หรือ 1,000 1,500 อยากให้ใช้วิจารณญาณเยอะๆนะครับปัจจุบันราคายังไม่มีนะครับถึงแม้จะอยู่ในที่ของตลาด นัดก็ตามก็ยังไม่มีราคาวันนี้ครูโด่งเลยนำคลิป แบบนี้มาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลที่เป็นเรื่องจริง ยังไงก็หวังว่าพอเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆมีนะครับก็ขอให้เก็บเอาไว้ก่อนเก็บเอาไว้นะครับวันนี้ยังไม่มีราคาวันหน้าก็ไม่แน่นะครับอย่างน้อยก็เป็นเหรียญคลาสสิกอีกหนึ่งเหรียญนะครับเก็บเอาไว้ก็ดี ครับผมวันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้บ้างนะครับสำหรับคลิปเหรียญกลมนะครับซึ่งปัจจุบันยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครูโด่งด้วยนะครับทั้งครูโด่งCoinและครูโด่งChannelสำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ